วัสดีค่ะ กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับเลยาชาแนล ชะนีมีช่อง สาระแนยืนหนึ่ง คนฮักเป็นร้อย คนป้อยเป็นแสน พี่น้อง หายหน้าหายตาไปไหนมาหนึ่งวัน ติดหนังซีรีส์ <laughs> กราบขอโทษขออภัยเอฟซีผู้เพิ่นตั้งหน้าตั้งตารอเนาะ ผู้ลางคนก็ว่า โอ๊ย คิดฮอดเลยาหลาย เลยาหายไปมื้อหนึ่ง อันกะไถฟีดหาว่าซั่น โอ๊ย ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย บอกแล้วว่าถ้าเฮ็ดคลิปเว้าพื้นหรือใดๆ มันต้องมีฟีลลิ่งใส่นำเด้ ช่วงนี้มันก็สิเป็นอันขึ้นๆลงๆตามวิถีชะนีวัยทองล่ะพี่น้องเอ้ย ยังแต่สิเปลี่ยนชื่อช่องแล้ว <laughs> เนาะจ้ะ อันว่าจั่งใดก็ แม่มันเนี่ย โตเกียวมิวสิคแหม ร้องเพลงบ่เป็นแต่หมาบักหิว พี่น้อง โพดโพละแม่ใหญ่ชมพู่แหม ทีแรกข้อยเห็นลาวน่ะ ก็คือข้อยเบิ่งลาว ลาวเฮ็ดกับข้าวเด้พี่น้อง คือแบบว่าการจัดจงจัดจานอะไร อันคนเฮ็ดกับข้าวน่ะ เฮาสิฮู้เด้ มันไม่ใช่แค่ทำกับข้าวรสชาติอร่อยอย่างเดียวเด้ การจัดจงจัดจาน การหั่นผักพี่น้อง หั่นผักระเบียบเป๊ะเด้ ระเบียบเป๊ะ ระเบียบผักเด้ สะระแหน่คืออัน เลยาสะระแหน่คือไปสะระแหน่ รู้ว่ากับข้าวมันต้องเฮ็ดจั่งใดนู่นนั่นนี่ ทุกคนเฮ็ดกับข้าวเป็น เฮ็ดกับข้าวกินเป็นค่ะ แต่ว่า ถ้าระดับฝีมือระดับเขาสิเป็นเชฟได้เนาะพี่น้องเนาะ หั่นผักหั่นนั่นระเบียบเด้ บ่แม่นโคโลเคเลเด้ อันเว้าเรื่องเฮ็ดกับข้าว มื้อเช้าข้อยไปจอบเห็นพี่น้อง ข้อยไปจอบเห็นหยังว่าติ อันไทเฮือนนั่น คุณป้าแขว อันต้นหอม ข้อยว่าแม่นเอามือบิดเอา หรือใส่พร้าปาดก็อย่าว่าซอยเลย ก็รู้แล้วว่าลาวเฮ็ดกับข้าวมาตลอดหั้นแหละ เอ้ย ไม่เอา ไม่นอกเรื่อง ไป ผ่าน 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 ข้าม ข้าม ไม่ติดีกว่า เออ ข้อยมาอยู่ต่างประเทศใหม่ๆ ข้อยเฮ็ดกับข้าวบ่เป็นคือกันเด้พี่น้อง ข้อยเฮ็ดกับข้าวบ่เป็น เพราะเฮาอยู่เมืองไทยเนาะ เฮาซื้อกินตลอด อันแกงหน่อไม้ข้อยก็แกงบ่เป็นเด้ ข้อยแกงบ่แซ่บ ข้อยเป็นคนเฮ็ดแนวบ่มีเลือดมียางบ่เป็นพี่น้อง ข้อยรู้สึกว่าข้อยแกงบ่แซ่บ แต่ถ้าแกงอ่อมอิหยังสิข้อยเป็นอยู่ ข้อยก็เลยไปจอบเบิ่งแม่ใหญ่ผู้ เฮ้ย แม่ใหญ่ผู้น่ะทำอาหารหน้าตาน่ากินเลิศมาก ล่าสุดเมื่อวาน เปิดตัวด้วยเสียงร้องเสียงรำ เอ้ย เลิศ ธนาคารน้ำตาว่าซั่น แต่ข้อยเอาอันนั้นมาลงบ่ได้ เพราะว่าธนาคารน้ำตาติดลิขสิทธิ์ <laughs> ติดลิขสิทธิ์ค่ะ นะคะ บัดนี้ก็อีหยัง อันสแตมป์ครูจุนนี่อย่าลาเด้อ ว่าซั่น บอสบิ๊กว่า อันมีหนาวเลยล่ะ เอาอีหลีเด้อ ลาวเลิศแหม นอกจากเฮ็ดกับข้าวฝีมือดีแล้ว ทำหน้าตาน่ากิน หน้าตาสะสวยใดๆแล้ว เมนูไม่ซ้ำ เมนูบ่ซ้ำอีหลีพี่น้อง แต่ถ้าเป็นข้อยนี่ เมนูไม่ซ้ำจำสูตรไม่ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ นี่คือเลยา แต่ของนางน่ะคือเลิศ เสียงยังมาดีอีก บ่มีคำจำกัดความใดสิเว้าได้นอกจากว่าค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคมีดี เลิศเวอร์วัง ร้องเพลงบ่ได้แต่หมาบักหิว หรือบักหิวก็สิอะไรร้องเป็นอยู่บ่จัก ว้าย เว้าแล้วก็สิว่าไปแขวะอีกผู้หนึ่ง อันทางนั้นผู้นำทีมงานยังร้องเพลงยังบ่อันถืกคีย์อยู่ เต้นก็ไปทั่วทีปทั่วแดน มาลงโปงเปง ข้อยก็เต้นบ่เป็นดอกหวา แต่ว่าข้อยก็บ่ได้ทำอาชีพอันนักร้อง หมอร้องหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ กับแผนกติฉินนินทา ก็คืออีสันนี่ล่ะค่ะ แม่นบ่ ว้าย เลิศ เลิศอีหลี กับไผอีกก็ผู้หนึ่ง กับไผอีกว่าร้องอีกผู้หนึ่ง อัน ข้อยลืมชื่อแหม อ๋อ แดนเซอร์ แล้วก็มีน้องแดนเซอร์อีกคนนึงนะ ของโตเกียวมิวสิคที่เห็นคลิปออกมา น้องอะไรจำชื่อไม่ได้นะ อันนั้นก็เสียงดี อนาคตก็พัฒนาต่อไปเนาะ คนเฮามีหลากหลายความสามารถ ร้องเล่นเต้นรำก็ว่ากันไปแม่นบ่พี่น้อง แต่แม่ใหญ่ผู้นี่ ว้าย ประทับใจข้อยหลาย มื้อวานนี่ประทับใจข้อยเลิศคัก เลิศ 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 บุคลิกลาวก็เป็นคนหน้าตายิ้มแย้มเด้ ลาวบ่ได้งามอยู่ ลาวบ่ได้งามอยู่ แต่ลาวมีเสน่ห์ พี่น้องต้องแยกแยะเด้อ สวย สวย แต่ละคนก็ต่างกัน สวยแบบมีเสน่ห์นู่นนั่นนี่ ลาวมีเสน่ห์ ลาวเป็นอุจุ ลาวยิ้มแย้มเนาะ ลาวเห็นข้อยเห็นลาวยามใด ผู้ใดถามหยังลาวก็ยิ้ม โอ้ย สดใสอยู่เด้อ อย่าว่าเด้อ ไม่แน่นะ ก็ไม่แน่นะ บอสบิ๊กอาจจะเซอร์ไพรส์อะไรให้ก็ได้ ใดๆ เนาะ ก็ขอให้ปังปังปังไปละกัน เมื่อคืนจะเห็นคลิปข้อยลงแล้วแม่นบ่ อันอีกส่วนหนึ่งก็คือไอ้หนุ่มบาร์โฮสเนาะ พนักงานดีเด่น มีการมอบธงมอบทองกันนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจพนักงาน สาเหตุที่ได้ก็คือนางบ่เคยพักแท็ก บ่เคยขาดลามาสายอิหยังของนางล่ะ ก็ทำงานดีของนางแหละเนาะ มันเหมือน เขาเอิ้นว่าหยังก็กำลังใจของคนทำงานน่ะพี่น้อง ทำงานมันก็มีมื้อได้มื้อบ่แม่นบ่พี่น้อง แต่ว่าก็คือไม่ได้ถอดใจ งานทุกอาชีพน่ะ มัน เขาเรียกว่าอะไรอะ มันมีความยากง่ายต่างกัน แม่นบ่ นั่นล่ะ ข้อยก็เลย โอ้ย เขาเจ้าคือมีแต่เลิศๆ ปังๆ แท้ ออนซอนแหม ออนซอน ออนซอนมีแต่คนคุณภาพ ออนซอนดีใจนำเพิ่นแหม ก็เดี๋ยวมื้อนี้สิไปไส มื้อนี้สิอาบน้ำ สิทำความสะอาดเฮือนพี่น้อง เพราะว่าเด็กน้อยไปโรงเรียนแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นขออนุญาตลงคลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวสิขออนุญาตไปติดตามข่าวสารมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังอีกตามเคย อันมีผู้หนึ่งเว้าว่า เลยา ข้อยก็ซังเจ้าเด้อยาย ว่าซั่น อันแต่ว่าอันข้อยก็เบิ่งเจ้า เข้ามาเบิ่งเจ้าตลอด ตั้งแต่ยอดเจ้า 1,600 จนฮอดเดี๋ยวนี้ ว่าซั่น โอ้ย ก็ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ซังข้อยโลด ข้อยอยากไหว้ยอดเจ้าพุ้นละยายเอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ